ญดาตอบว่า
ราศีตุลทำไมต้องตุล
เพราะว่าพี่ดาวน่ารักค่ะ แล้วก็
นี่ชมจริง ๆ หรือว่า
เพิ่งเคยเจอพี่ดาวครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ แล้วหนูก็ชอบเลย
จริงป่ะหนูชอบผู้ชายแบบนี้เหรอลูก
ตลกชอบผู้ชายตลก
อย่างสีเหลือง
Yellow
มีด
อีโต้
หน้าคุณ
อะไรนะฮะ โอ้ตายแล้วโจ๊กวันนี้เบามาก
ระหว่างพี่ดาวกับมีนเนี่ยเราชอบใคร
ในฐานะอะไรเนาะ
ฐานะด้วย
โสดไหมโสดไหม
โสดอยู่ค่ะ
โสดอยู่เหมือนกัน
โสดนานยัง
นานแล้วค่ะ
ไม่มีใครเข้ามาจงมาจีบอะไรเลยไม่มีใครผ่านเลยเหรอ
ก็รออยู่
รออยู่
สเปค
ใส่หมวก
ใส่
ใส่หมวก
สอง
ผมยาวได้
ผมยาวได้ผมยาวได้หรือไม่ยาวก็ได้สาม
ใส่เนคไทสีแดง
ใส่
จริงอ่ะ
นั่นแหละ